Diamond. Back in my bag and I ain't gotta brag. I do this shit for
นาฬิการะดับแบบเป็น10 ล้าน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันโรเซ่นะคะ สวยมากทุกคน เจอ Goyard แล้วนะคะ ดีใจมาก
ตื่นเต้นโอ้โห จะมีไหมที่ชี้ยังเหลือไหม
มันเข้ากับชีมากเลยอะเอาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่องอาชิตาเลยนะคะ วันนี้เนี่ยชีก็อยู่ที่สิงคโปร์นะคะ วันนี้ชีจะพาทุกคนนะคะไปช้อปปิ้งกันแบบจัดเต็มเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย plan ของชีนะคะก็คือจะไปดู Goyard ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอมาที่ Marina bay sands เพื่อเดินเล่นช้อปปิ้งดูนาฬิกาก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตามไปดูกัน
ร้านแรกที่จะเข้ามาดูนะคะ ก็คือของ Gentle Monster เลยค่ะ นี่ เห็นหน้าเจนนี่อยู่ข้างหน้าก็ต้องแบบขอแวะหน่อยนะคะ ซึ่งชีชอบแบรนด์นี้มาก แว่นแบรนด์นี้คือแบบ สวยมากเลยนะคะ ซึ่งที่ไทยเนี่ยไม่มีช็อปนะคะ อันนี้นะคะชีลองของคอลเลกชันใหม่ค่ะทุกคน มันเป็นแบบสีม่วงน่ารักมากเลยอะเป็นแบบโปร่งแสงอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะราคา 396 นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันกรองแสงมันกันแดดได้หรือเปล่า ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ชีคิดว่าเดี๋ยวชีจะเดินไปถามเขาว่าอยากรู้ว่าแบบไอ้คอลเลกชันกับเจนนี่อะมันหมดหรือยัง สีเขาแบบออกใหม่น่ารักเยอะมากเลยค่ะ นอกเหนือจากแว่นนะคะเขาก็จะมีแบบ decoration ข้างหน้าด้วยนะคะ ร้านคือแบบเก๋ชิคมาก ซึ่งมีแว่นแบบหลายรุ่นมากเลยนะคะที่นี่นะคะ ตอนนี้ชีก็ยังอยู่ที่ Marina Bay Sands อยู่นะคะ ยังไม่ได้ไป Orchard นะคะ จะมีแบรนด์เนมเยอะมาก แล้วก็ร้านคือแบบใหญ่มาก ซึ่งชีสังเกตว่าที่นี่ส่วนมากร้านแบรนด์เนมเขาจะทำแบบ 2 ชั้นนะคะทุกคน แต่ว่าจะเข้าจากชั้นล่างได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะ ตรงนี้นะคะเรามาอยู่ในโซนของนาฬิกานะคะ จะมีนาฬิกาหลากหลายแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เนมเลยนะคะ ก็คือแบบ Patek Philippe นะคะ Piguet แล้วก็ AP Bausch & Lomb นะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังหาช็อป Richard Mille อยู่นะคะ มี Rolex ข้างหน้าด้วย ตอนนี้ก็อยู่ในช็อป Richard Mille แล้วนะคะ เดี๋ยวนาฬิการะดับ แบบเป็น 10 ล้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งส่วนมากก็จะขึ้นว่า not for sale หมดเลยนะคะ ให้ดูdetail ของเขา ตรงนี้นะคะก็ not for sale เช่นเดียวกันนะคะ แบรนด์นี้คือแบบ แพงสุดๆไปเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแคตตาล็อกนะคะ หาซื้อยากมาก เพราะว่าเขาผลิตแบบ 5,000 เรือน ใน 1 ปีเท่านั้นนะคะ เรามากันที่ตึกทากาชิมายะนะคะ มาเจอร้านนี้คือมีความน่ารักมากเลยค่ะ เป็นถุงผ้าอย่างนี้นะคะ น่ารักดีอ่ะคนที่ชอบที่มันเบามากเลย โอ้ยทุกคนเจอ Goyard แล้วนะคะ ดีใจมาก คือแบบเป็นแบรนด์ที่เขามีสาขาน้อยมาก อย่างถ้าใกล้ไทยที่สุดก็คือสิงคโปร์เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราแบบอยากได้ Goyard ที่สุด
ตื่นเต้นโอ้โห จะมีไหมที่ชี้ยังเหลือไหมถามนี้ดีก ไปลองลุ้นกันนะคะชีจะเข้าคิวรอแน่นอน อยากตั้งใจเลยเพราะว่าแบบอยากได้มาก อยากได้จริงๆ ระหว่างรอตอนนี้นะคะเราก็ยืนเล็งว่าเฮ้ยอยากได้อะไร และอันที่เราอยากได้จะมีไหมก็แบรนด์เนมที่นี่นะคะเขาปิดค่อนข้างดึกค่ะจะแบบไม่ได้เหมือนไทยที่ปิดแบบทุ่มสองทุ่มนะคะ ที่นี่คือปิด3 ทุ่มครึ่งไปเลยค่ะ ถือว่าดึกมากเพราะถ้าเป็นยุโรปก็6 โมงก็ปิดแล้วนะคะ
One last one already.
แบบที่ ฉันอยากได้มีด้วยนะ
But I only have it in MM, no PM.
คะ
Oh, no PM?
PM I only have it in St. Louis only.
อันนี้คือ backpack นะคะ น่ารักมากเลยอะดูดิ เหมือนที่สะพายแล้วแบบมันเข้ากับชีมากเลยอะเอาแล้ว นี่นะคะจะเป็นแบบกระเป๋าใส่น้องหมานะคะ แต่บอกเลยว่าถ้าเขาเห็นอโนแล้วเขาอาจจะบอกว่าใส่ไม่ได้แน่นอนนะคะ แล้วดู อันนี้มีปลอกคอด้วยน่ารักมาก จานข้าวหมาอันนี้นะคะ 72,000ค่ะ โหแต่ลาย Goyard นี่คือแบบสวยมากๆเลยอะมุมตรงนี้นะคะก็คือว่าเขาอะสามารถแบบให้เรา custom ให้ด้วยนะคะนี่แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งที่ custom ทั้งหมดเนี่ยคือเขา paint เองนะคะ paint ด้วยมือทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีค่า custom เพิ่มนะคะ แล้วก็ถ้า custom เนี่ยจะต้อง custom ภายใน 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่เราซื้อใช้เวลาในการทำประมาณ 3 สัปดาห์ค่ะ ทุกคนในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะคะโอ้ยดีใจมากเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าชีได้ใบไหน Thank you ไป Celine ก่อนแล้วกัน
Won't stop. I like your shop. Whatever you
ซึ่ง Celine ที่นี่อ่ะทุกคนคือสาขามันแบบว่าไม่ได้ใหญ่เท่า MBS นะคะ แต่ว่าเราก็จะแวะดูอยู่ดีนะคะกำลังเล็งว่าอยากได้อะไรดี อันนี้นะคะ ด้านในนะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้านะคะ
Who's back, bitch? You ain't even sorry. All you do is make people around
โอ้อันนี้จะเป็นเสื้อ crop ที่คนแบบฮิตใส่กัน นะ
a little bit corny. Now I know where I stand.
Chanel ที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นอีกบูติกหนึ่งที่แบบทำพวก accessory อย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบ high jewelry ของเขานะจะแบบมีนาฬิกาแล้วก็มีเพชรด้วยนะคะ เฮ้ยต่างหูอันนี้เก๋มากเลยอะเป็นแบบ five นะคะ Chanel เขาแบบ เลขเขาก็คือเลข5เนาะเงียบเหงานะคะ เพราะว่าราคาจะแบบค่อนข้างสูง ตอนนี้นะคะเข้ามาในร้าน Tiffany Co นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชัน Rosé นะคะ สวยมากทุกคนคือมันจะเป็นจิวเวลรี่ของนิวยอร์กนะคะ ไม่ใช่แบบฝรั่งเศสนะคะ โอ้โห ตรง shelf ตรงนี้นี่คือชิกรีดเลยนะคะ เป็นสีฟ้า Tiffany ทั้งแถบเลยค่ะ คือน่ารักมากเลยอ่ะ
Kids on their skateboard.
จากนั้นนะคะทุกคนชีก็อยากไปดู Chanel มาก จองไว้ 3 ชั่วโมง เราก็ไม่ได้ดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะที่ต่างประเทศแล้วก็ที่ไทยเนี่ย Chanel คือต้องจอง reservation ไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวชีไป unbox ให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าค่ะว่าในถุงกระดาษนั้นมีอะไร ก็มาถึง part ที่เราจะมา unbox ถุงช็อปว่าชีได้อะไรมานะคะ ได้มาจากแบรนด์ Goyard นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นใบนี้เลยค่ะ จะเป็นใบที่ ตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาใบนี้สีนี้แล้วก็ได้ดั่งใจแบบเป๊ะ 100% เลยนะคะ เราจะได้นะคะเป็นถุงกระดาษมาเป็นสีเขียวแบบขนาดใหญ่เลยนะคะ ขนาดใหญ่มากกว่ากระเป๋าใบนี้ก็คือกระเป๋าใบนี้เนี่ยไม่ได้ถูกพับอะไรเลยค่ะทุกคนแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ให้กล่องมา ซึ่งส่วนตัวชีคิดว่ามันน่าจะมีกล่องและขอกล่องได้ แต่ว่าชีเนี่ยไม่ได้ขอมานะคะเพราะว่าก็ตั้งใจจะแบบหิ้วกลับไทยใช้เลยนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ขอกล่องมานะคะ คราวนี้เนี่ยมาถึงถุงผ้าเนี่ยเขาก็จะมีถุงผ้าให้นะคะ จะเป็นถุงผ้าสีเหลืองค่ะ ของ Goyard เนี่ยชีรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้แบบมี certificate หรือว่าเป็นแบบ care book อะไรเหมือนที่แบรนด์อื่นๆเขาให้มา แต่ว่าเขาก็จะมีกระดาษใบหนึ่งที่ให้มาแบบเหน็บไว้นะคะ เท่านั้นเลย แล้วก็จะมีริบบิ้นเล็กๆนะคะ จะเป็นริบบิ้นสีเหลืองน่าจะใช่นะคะ แต่ว่าชีก็ไม่ได้เก็บมาเหมือนกัน ชีก็ทิ้งถุงกระดาษไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราใช้จริงก็เก็บไว้แค่ถุงผ้าเท่านั้นเนาะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันที่ตัวกระเป๋ากันบ้าง กระเป๋าที่เราได้มานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น tote bag นะคะ จะเป็นไซส์ MM ค่ะ เขาก็จะมีทั้งแบบที่เป็นทรงที่มันจะเป็นทรงน้อยกว่านี้ แล้วก็ไซส์จะเล็กกว่านี้ แล้วก็ความบางของตัวซับในอ่ะมันจะบางกว่านี้ทำให้มันจะไม่เป็นทรงเท่ารุ่นนี้นะคะ แต่ว่าชีเลือกรุ่นนี้มา ซึ่งราคามันจะต่างกันประมาณ 30,000 บาทค่ะ รุ่นนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 มันจะเป็นไซส์ PM ค่ะ แล้วเขาก็จะไม่มีซิป แต่ว่ารุ่นของชีเนี่ยมันจะเป็นไซส์ MM ซึ่งจะเป็นขนาดใหญ่มาก มีซิปค่ะ สาเหตุที่ชีแบบเลือกกระเป๋าใหญ่แบบนี้เพราะว่าชีอยากจะใส่คอม มันสามารถใส่กระดาษ A4 ของเราเนี่ยใส่ได้เลย ใส่แล้วไม่ยับแน่นอนเพราะว่ากระเป๋ามันใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็คอมของชีก็คือเป็นคอม MacBook 15 นิ้วนะคะ ก็คือใส่ได้แบบสบายๆ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากที่สามารถใส่รองเท้า ใส่เสื้อผ้าเวลาที่ชีแบบไปออกงานอะไรเงี้ย คือก็เลยชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงทนทาน แต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าชีอะได้มา 2 สัปดาห์ แล้วชีใช้แบบใช้จริง ๆ ค่ะทุกคนทำให้ความแข็งของกระเป๋าเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยลง มันจะมีความอ่อนด้วยความที่แบบเราหิ้วของที่แบบเป็น 10 โลอย่างเงี้ย มันก็จะมีความแบบอ่อนลงนะคะ ตัวกระเป๋าก็จะไม่ได้แข็งเหมือนเดิม แต่ว่าส่วนตัวแล้วอะชีรับได้ แล้วก็คิดว่ากระเป๋าใบนี้ซื้อมาแล้วอยากจะใช้แบบ everyday use จริง ๆ ใช้เข้าออฟฟิศจริงๆอะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวชีมาพูดถึงแบบประวัติของแบรนด์ Goyard ให้ฟังกันนิดนึง เพราะว่าหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมชีถึงชื่นชอบแบรนด์นี้ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชีมีกระเป๋าตังค์นะคะ ที่เป็นแบรนด์ Goyard นะคะ อันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่ทำมาแล้วกว่า 200 ปี คือถ้าเกิดว่าเทียบกับหลุยส์แอร์เมสเนี่ยก็คือเก่าแก่ยิ่งกว่า แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่เคยทำการตลาดเลยค่ะ ทึ่งในจุดนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นคนที่ชอบแบรนด์นี้จริง ๆ ถึงจะรู้จักนะคะ แล้วก็จะมีแค่ 32 สาขาทั่วโลกเท่านั้น ที่ไทยก็ไม่มีค่ะทุกคนทำให้เวลาที่เราอยากจะได้อะไรอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบมันจะยากแล้วมันจะอยากได้มากขึ้น แล้วก็ในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็จะไม่มีราคาเขียน และก็ส่วนมากอ่ะจะไม่ค่อยแบบเห็นนางแบบใส่สักเท่าไหร่ด้วย คือเขาอะเน้นขายคนที่ชอบงานของเขาจริง ๆ หรือว่าชอบลายชอบในแบรนด์ต่างๆ จริง ๆ นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนดูตรงลายของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรูปตัว Y และแต่ก่อนเนี่ยคือเขาอะใช้ มือในการ paint ทุกจุดค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการใช้เครื่องพิมพ์แล้ว แต่ว่าอย่างที่ชิบอกไปใน part ของการช้อปปิ้งว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ custom เนี่ยเขาก็สามารถให้เรา custom ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะใช้มือในการ paint ลงไปทั้งหมด แต่ว่าต้องรอ 2 สัปดาห์นะคะ เอาเป็นอีกหนึ่งไอเดียละกันสำหรับใครที่อยากจะมี plan ซื้อของขวัญให้คนพิเศษอะไรแบบนี้นะคะ ชีว่าก็ดูน่ารักดีค่ะ แล้วก็ข้างในเนี่ยคือมันจะเหมือนผ้าดิบที่มีความแข็งหน่อย ฝั่งนี้เนี่ยเขาจะมีกระเป๋านะคะ ที่มันไม่ใช่เป็นกระดุมหรือไม่ใช่อะไรเป็นอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยคือไอตัวเนี้ยมันมาติดกับตรงเนี้ยแปะไว้อะค่ะแล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวกระเป๋าข้างในนะคะ ก็จะเป็นลายเดียวกับตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะ แล้วก็ซิปตรงนี้นะคะ ก็ยังคงมีอันนี้ใส่อยู่ แต่ว่าชิก็ยังไม่ได้ถอดนะคะ ก็คือเป็นแบบหุ้มไว้อย่างนี้นะคะ คือใช้แล้วแบบชอบมาก อันนี้คือใช้มา2 สัปดาห์เลยแบบรีวิวได้จริงๆว่าชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอได้ใบนี้มาเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากได้ใบอื่นอีก ส่วนค่าตัวน้องคนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆนะคะ 100,000 บาท
100,000 บาท
ราคาไทยค่ะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ แบบมี plan ไปสิงคโปร์อะไรแบบนี้ก็ลองไปดูกันได้เลยนะคะ ที่ตึกทากาชิมายะนะคะ ก็ใน vlog เนี่ยชีก็จะมีไปทั้ง Marina bay sands นะคะ แล้วก็ตึกทากาชิมายะตรง Orchard Road นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วของแบรนด์เนมเนี่ยเยอะทั้งสองที่เลย แต่ชีคิดว่านะ Marina bay sands อ่ะคือครบครันมันเหมือนเป็นเหมือนห้างใหญ่ที่แบบมีแบรนด์ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทากาชิมายะเนี่ยอยู่ตรง Orchard ใช่ปะซึ่งในตึกนั้นอ่ะมันก็จะไม่ได้รวบรวมทุกแบรนด์ แต่ว่าในละแวกเดียวกันอ่ะมันก็จะมีหลากหลายห้างที่รวบรวมหลากหลายแบรนด์เอาไว้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะไปสิงคโปร์ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ตามไปช็อปกันได้นะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกัน ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย